รายการนี้เป็นรายการที่ทสร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงไม่ได้มีเจตนาที่จะแข่งขันหรือมีผลต่อรางวัลแต่อย่างใดแต่อยางให้ดูความสามารถของเหล่าดาราในอีกมุมหนึ่งเพื่อความบันเทิงมากกว่า

you yeah, yeah. yeah. Can you tell?